เกษตรลงมือทำสวัสดีครับ นี่ครับเตาถ่านหุ้มด้วยดินเหนียวนะครับ ปัญหาเพียบเลยครับผม อันดับแรกเลยครับ นี่ครับรอยต่อเตาครับ เราไม่ได้อุดเราคิดว่าอุดข้างนอกจะอยู่นะครับ กลายเป็นว่าพอเราปิดเตาปุ๊บ อากาศยังเข้าได้นะครับ นี่ครับ วันนี้ปิดเตา วันที่3ครับเตายังไม่เย็นก็เลยมาเปิดดูครับ นะครับ สรุปเตารั่วครับ นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะทำตามก็ ข้างๆนะครับ เราใส่ดินหุ้มดินเหนียวก็จริงครับ แต่ให้ทุบให้แน่นครับ ต้องค่อยๆทำครับอันนี้ผมใจร้อน นะครับ อย่างที่สองก็คือรอยต่อครับยังไงก็ต้องเอาดินเหนียวใส่นะครับข้างใน นะครับ อันนี้ใช้น้ำลดนะครับไม่งั้นไม่ดับนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิเตาไม่ลดเลยนะครับ ปัญหาของท่อปูนคือ แตกนะครับ นี่ อาจจะเป็นสาเหตุของการรั่วในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ดินนะครับ ดินอันนี้เตาแบบกึ่งลอยเนาะไม่ได้ขุดลงไปข้างล่างครับ อาจจะมี รั่วตามดินแตกนะครับ ท่านที่เคยทำเตาแบบนี้น่าจะ รู้ข้อเสียเยอะนะครับแต่อาจจะไม่ได้บอก นะครับ อันนี้ฐานหายไปเกินครึ่งครับผม นะครับจากเต็มๆครับเหลือ นะครับไม่ถึงครึ่งเตา นะครับ วันนี้ถ้าไม่เปิดอีกก็คงหมดนะครับ ไม่คิดว่าจะเจอครับผม มารอดูการเผาต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะอุด รอยรั่วนะครับ รอยต่อเตานะครับด้วยดินเหนียวผสมปูนดูนะครับเพราะว่าถ้าใช้ปูนเดียวๆก็น่าจะแตกเหมือนเดิมนะครับ โดนความร้อน ต้องใช้ดินนะครับ ว่าจะใช้ดินเหนียวผสมขี้เถ้า ผสมปูนนะครับปูนซีเมนต์เราเนี่ยเนาะ แล้วก็ ว่าจะเอาแกลบมาผสมอีกนะครับ ลองดู นะครับว่าจะอยู่ไหมแต่จะอุดข้างในด้วยครับข้างนอกก็จะทำเหมือนที่บอกครับก็จะทุบๆลงอีกแล้วก็จะ ทำให้มันแน่นนะครับ ลองดูว่ารอบที่2จะสำเร็จหรือไม่นะครับ โปรดติดตามครับเกษตรลงมือทำครับสวัสดีครับ